สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องมาพบกับช่องเกษตรทอตออีกแล้วนะครับพี่น้องช่อง YouTube เกษตรทอตอเนาะแล้วก็ เพจ Facebook เกษตรทอตอนะครับพี่น้องพิมพ์เข้าไปเลยครับ ค้นหาได้เลยครับในหมวดแรกเนาะของ Google นะครับ พิมพ์ว่า เกษตรทอตอนะครับพี่น้องจะขึ้นมาเลยครับจะขึ้นมาเลย มื้อนี้พาพี่น้องมา เฮ็ดแปลงมันนะครับพี่น้องผมเฮ็ดแปลงมันเพื่อจะขยายพันธุ์มันนะครับพี่น้องเพื่อจะขยายพันธุ์มัน
ความดำริชอบเป็นทางดำเนิน
เพราะว่ารถ
ย่อมประสบสิ่ง
ไถนา
ที่เป็นสาระ
สีสมบ่สามารถที่เข้าให้ได้เนาะครับก็เลยได้มา
ภาวนา ก็อะไรเล่า
ใส่แปลงที่ดินของเจ้าของนะครับที่ถมไว้นะครับมาเฮ็ด
คือสิ่งที่ไม่เป็นสาระ อะไรคือสิ่งที่เป็นสาระ
แปลงขยายพันธุ์เนาะครับพี่น้องแปลงขยายพันธุ์
ตอบตามแนวทาง
พอดีมีพี่เพิ่นส่งมาให้จากลพบุรีนะครับ
สิ่งใดก็ตาม
พี่เพิ่นส่งมาให้เนาะสายพันธุ์มัน
เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนบีบคั้น
เอามาลงทดลองดินเนาะครับพี่น้อง
เพื่อความฟุ้งซ่าน
พันธุ์แรกเลยก็คือ
จิตไว้ไม่อยู่
เกษ
ทำให้จิตใจสงบ
ตรศาสตร์หนึ่งเนาะครับพี่น้องเกษตรศาสตร์หนึ่ง
เป็นไปเพื่อความหลงงมงายไม่เกี่ย
ตัวนี้สามารถ
เป็นไปเพื่อความติดพัน
กินหัวได้นะครับกินหัวได้
ยึดมั่น
เพราะว่าเอาไปเฮ็ดของหวานได้ครับพี่น้อง
สิ่งทำนองนั้น เป็นอาสาระ
ปริมาณแป้งของเขาก็อยู่ประมาณ
ส่วนสิ่งใดก็ตาม
30% ขึ้นเนาะครับพี่น้อง
เป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียน
30% ขึ้นผลผลิต
บีบคั้น
ตกต่อไร่ก็
เป็นไปเพื่อความสงบ
อยู่ประมาณ 5.5 ตันครับ
ระงับแห่งดวงจิต
5.5 ตัน
เป็นไปเพื่อปัญญาแจ่มแจ้ง
ต่อไร่เนาะครับต่อไร่
เป็นไปเพื่อความ
แล้ว
ไม่ยึดมั่น
อายุเก็บเกี่ยวของเขาก็อยู่ประมาณ
ด้วยอุปาทาน
7-8 เดือนนะครับพี่น้องสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วสำหรับเกษตรศาสตร์หนึ่งเนาะ
และเป็นไปเพื่อความหลุดพ้น สิ่งนั้น หรือสิ่งทำนองนั้นนั่นแหละ
อันนี้เป็นสายแป้งนะครับสายแป้ง
มีสาระ คนส่วนมาก
ตัวที่สองที่พี่เพิ่นส่งมาให้นะครับพี่น้อง
จึงเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ
ที่พี่เพิ่นส่งมาให้ก็คือ อันนี้เป็นระยอง15นะครับพี่น้อง
และเห็นที่มีอยู่
ระยอง
มีทำอยู่
15อันนี้ก็ส่งมาให้นะครับส่งมาให้ผมทดลองดินเบิ้งเนาะ
ยึดอยู่ ในสิ่งสาระอยู่ นั้น ไม่หนำซ้ำ
จังใดก็ฝากขอบคุณพี่เพิ่นน้ำนะครับพี่น้อง
ยัง ดี ผู้ที่กำลังศึกษาปฏิบัติอยู่
แล้วตัวต่อไปก็คือ
ซึ่งสิ่งอันเป็นสาระว่า
เป็น อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเบอร์เนาะครับพี่น้องเป็นเบอร์เนาะเพราะว่ายังไม่ได้รับรองสายพันธุ์ครับ
เขาถอย สิ่งอันไม่เป็นสาระ เมื่อเป็นอย่างนั้น เขาถือเป็น
เป็นเบอร์ 1105เนาะครับพี่น้องอันนี้เป็นมันเบอร์105เนาะ
สิ่งอันเป็นสาระได้ เพราะ ได้แสดงธรรม
พี่เพิ่นฝากมาให้ทดลองดินอยู่
การ ไว้เต็มที่แล้ว
เขตหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิเบิงว่า
เรื่องของผู้แสวงหาสัจจะ
หัว3ตัวนี่
โดยย่อ
ตัวใดที่ให้ผลผลิตดีกว่ากันเนาะครับพี่น้อง
อกุศลธรรมทั้งปวง เป็นอาสาระ
แล้วก็ให้แป้งดีพร้อมเนาะเพิ่น
กุศลธรรมทั้งปวง
ฝากมาทดลองให้ทดลองเบิง
เป็นสาระ
จังใดก็ขอบคุณพี่ไปทาง
สิ่งที่ทำให้จิตแข็งแกร่ง เป็นอาสาระ
ช่อง YouTube นำเด้อครับพี่น้องฝากขอบคุณพี่ไป
สิ่งที่ทำให้จิตใจสูงเป็นสาระ คนดีเป็นสาระ
ในช่องทางนี้เลยเนาะครับพี่น้อง
คนชั่วก็เป็นอาสาระ
ซื้อพี่กับพี่พยุงเนาะครับพี่พยุง
ถ้าผู้แสวงหาสัจจะ คนส่วนมากอยากเป็นคนดี
นี่แหละครับ
อยากทำดี
เตรียมแปลงกับที่เตรียมบ่ได้ดีปานใดเนาะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นรถไถเดินตามเนาะ
และอยากมองดี แต่ที่ทำแตกต่างกันนั้น
เป็นรถ
ก็เพราะ
ไถเดินตามจังซี่เนาะครับพี่น้องเป็นรถไถเดินตาม
ความเห็นในแง่ของความดี ไม่ตรงกัน
อีกอย่างหนึงก็หญ้าหกครับพี่น้องหญ้าหกคัก
บางคนเห็นผิด ไปเห็นความชั่วเป็นดี
เวลายกร่องกับปฏิบ่เป็นร่องปานใดครับ
เมื่อทำชั่วแล้วเห็นเป็นชั่ว
ดินมันยังเปียกอยู่นะครับพี่น้องยังเปียกยังเหนียวอยู่ครับ
ผลออกมาก็เป็นความทุกข์ ความเดือดร้อน
ดินยังเปียกยังเหนียวอยู่เพราะว่าดินสภาพดินยังบ่แห้งสะเด็ดน้ำปานใดครับฝนตก
บางคนเห็นดีเป็นชั่ว จึงรู้สิ่งที่ควรทำ ไม่ได้คือความดี
บ่ทันเซาจากเที่ยครับพี่น้อง
บางคน เห็นดีเป็นดี
ถ้าพายุลูกต่อไปเข้ามาในทิศทางเก่านะครับพี่น้อง
ดำริถูกจึงทำถูก
จัง ฝากพี่น้องดูแลเจ้าของน้ำเด้อครับพี่น้อง
ผลออกมาก็มีความสุข
ถ้ามาทางเก่านี่ผมว่าที่หนัก
ความเจริญ
หนักคือกันเหมือนลูกที่แล้วนะสำหรับพายุครับ
ด้วยนัยดังกล่าวมาแล้ว
สำหรับพายุ
บุคคล
ถ้าเข้ามาในรูปแบบเก่านี่ครับมันผมก็
ตน
ที่บ่สามารถอยู่ได้คือกันครับพี่น้องมันของผมอ่ะ
ก็จะดำเนินชีวิต
มันของผมก็ต้อง
ไปในทางที่ถูก
ทำการขุดคือกัน
ที่ตรง เขาย่อมจะพบกับสิ่งที่เป็นสาระ
เพราะว่ามันที่ครบ
เพราะมีความเห็น
6เดือนอยู่วันที่10เนาะครับวันที่10เดือนนี้เนาะ
ส่องทาง
มันผมก็ที่6เดือนเต็มพอดีครับ
ส่วนคนที่มีความ
6เดือนเต็มถ้าพายุเข้ามาอีกลูกคงที่บ่รอดครับหน้าที่เน่าเลยครับ
ผล
ก็ต้องทำการขุดเนาะครับในมัน6เดือนครับของ
ภิกษุทั้งหลาย
แปลงเกษตรศาสตร์50เนาะครับ
เห็นอื่นๆแม้อย่างหนึ่ง
แปลงเกษตรศาสตร์ 50
ที่เป็นเหตุ
นี่มาถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่น้องเบิ่ง
ที่ยังไม่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้ว
มองหญ้าหกนั่นเป็นกองดินนะครับพี่น้อง
เหมือนมิจฉา
เป็นกองดินที่เพื่อนให้มาฟรีเนาะครับพี่น้องเพื่อนให้มาฟรีแล้วบัดนี้
เมื่อบุคคล
บ่มันเกลียดบ่ทันได้นะครับมันเป็นดินเปียกเนาะตอนเอามาถมครับ
ที่ยังไม่เกิด ก็ย่อมเกิดขึ้น อกุศลธรรม
ให้เบิ่งอีกรอบนะครับ
ที่เกิดขึ้นแล้ว
ให้เบิ่งอีกรอบว่ามีพันธุ์อย่างนี้
ก็ย่อมเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น
อันนี้เป็นเบอร์105นะครับพี่น้อง 105อันนี้เป็นระยอง15ครับ
แม้ข้อหนึ่ง ที่ยังไม่เกิด
อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์1เนาะครับพี่น้อง
ก็เจริญไพบูลย์
แล้วเป็นอย่างผมต้องตัดท่อนสั้นอย่างที่เนาะครับพี่น้องเพราะว่าผมได้พันมาหน่อยเนาะได้พันมาหน่อย
เมื่อบุคคล
พี่เพิ่นตัดให้มายาวอยู่ครับแต่ว่าผมมาตัดออกอีกเป็น3ส่วนนะครับพี่น้องให้มันได้ลักษณะแบบนี้
ขึ้นแล้ว
เพื่อจะได้เพิ่
เพื่อความเจริญ
มต้นเนาะครับเพิ่มต้นเพิ่ม
อันหนึ่ง
เนี่ยครับตัดสั้นแบบนี้เพื่อจะได้เพิ่มในการขยายพันธุ์นะครับมันที่ได้เพิ่มการแตกตาขึ้นมาเห็นมันได้หลายๆต้น
ต้องตกนรก
เพื่อจะได้ไปขยายในแปลงใหญ่อีกแค่นึงเนาะครับพี่น้องเขาก็ต้องตัดสั้นประมาณนี้ อันนี้ผมแช่ปุ๋ยหมักปลาเนาะครับ แช่ปุ๋ยหมักปลาไป15นาทีเนาะ ประมาณ15นาที แล้วก็ เอามา ใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้ครับใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้ บ่มไว้อีก3คืนเนาะครับพี่น้องมันก็จะแตกตาประมาณนี้เนาะเห็นไหมครับ เนี่ยครับมันที่แตกตาประมาณนี้
สำหรับไปนี่พระสงฆ์มันค่อยจะมี
นี่ครับ
เอายางก็ได้
แตกตา แล้วก็ไปปลูกแล้วมันก็ที่แตกขึ้นเลยครับประมาณอาทิตย์นึงเขาเอามาฉีดปุ๋ยได้เลยครับฉีดปุ๋ยทั้งใบได้ ยังไงก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมน้ำเนี่ย อันนี้ก็ ว่าที่เอาปลูกของกินนะครับเนี่ยอันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นปลูก ขยายพันธุ์มันเอาเพราะว่าบ่สามารถเขาให้ได้เนาะหญ้าก็หกนะครับบ่รู้ว่าเตียวหญ้าไว้บ่เนาะ ยังไงก็ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมน้ำแน่ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ